ต่างเนี่ยมันอาจจะสลับสลบมันอาจจะทำงานไม่ตรงกัน ที่สำคัญบอกว่าเดือนหน้าเปลี่ยนใหม่เมื่อถึงเวลานั้นเอาให้ตรง
ครับ
อ่าจบ
ไม่ใช่เดือนหน้าครับคือเขาหมายถึงสามภายในสามสิบวัน
ภายในสามสิบวันสามสิบวันประชุมครั้งหน้า
สามสิบวัน ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า
ผมผิดแล้วสิเนี่ย
คือภายในสามสิบวัน
นายกนั่งหลับ
ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ มันเป็นอำนาจของนายกทั้งหมด เพราะว่าเราถ้าเราเลือกเนี่ยพวกเราทุกคนเลือกนายกแล้วเนี่ย พอนายกได้ปั๊บก็เป็นอำนาจของนายกทั้งหมดที่จะ แต่งตั้งแทน
ดูอำนาจผมก็คืออำนาจของเรานี่แหละ ผมคนเดียวผมก็ไปไม่เป็น
มันเป็นมันเป็นคำช่วยคิดว่า อะไรอ่ะ
จุดเริ่มต้นสตาร์ท
นั่นแหละคือคือ
เอาชื่อชื่อ
เออคุณภาคคุณทำนู่นนะคนที่ทำที่นั่นอะไรอย่างนี้ก็
แต่ก็แต่งตั้งไปตามความเหมาะสม
เออใช่
ความตามความถนัดของ
นั่นแหละแล้วเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าไหวไหมอย่างเงี้ย
ให้ตรงกับ
ขอบคุณครับ
อ้าวนายกได้แจกพระแล้ว
เขาแจกผมมา
ก็เชิญท่านนายกปิดประชุมแล้วครับ
ครับ ผมจะขออนุญาต
เดี๋ยวนัดนัดประชุม
เออใช่ใช่
นัดงวดหน้าก่อน
อ้าวงวดหน้าวันที่เท่าไหร่ พวกเราใครว่างยังไงใครไม่ว่างยังไง
เอาไม่วันหน้าต้องว่างทุกคนเพราะว่าวันหน้าคือการประชุม ประชุมครั้งแรกของสมาคม
อาจารย์จะเรียนวันไหน
ผมเสนอให้นัดในหลายกลุ่มครับเพราะว่าเป็นเฉพาะคณะกรรมการถูกไหมครับ
อ๋อ
เฉพาะคณะกรรมการที่ว่าเราจะมาสร้างเรื่องที่มันถูกต้อง
นัดในรายกลุ่ม
มาแล้วไม่พัก
ก็เนี่ยน่ะนั่งเนี่ยหลายๆกลุ่มนั้นเลยเนี่ย
มาวันนี้
ทีนี้ทีนี้อย่างเพื่อนพ้องน้องพี่เราที่ไม่ได้เป็นกรรมการจะเข้าประชุมได้ไหม
มามาเลย
ไม่ไม่
ไม่ไม่ควรกรรมการเพราะว่าวันนั้นเฉพาะกรรมการ
กรรมการ
เฉพาะกรรมการเท่านั้นนะ ได้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ให้ยึดให้ให้ยึดรายชื่อคณะกรรมการที่แจกมาเนี่ยเนี่ยแจกมาให้สื่อสื่อดูแล้ว
อ่า
เอาเอาตามนี้นะ
อ่าตามกรรมเนี่ยคน
อ่าเอาตามนี้
เพราะเราจะเอาให้ถูกเหมือนที่อาจารย์สัมพันธ์นำเสนอว่าสามสิบวันนี้เหมือนท่านดรบอกเนี่ยเราก็มาเฉพาะคณะกรรมการแล้วก็เราก็มา ทำให้ถูกต้องที่เพิ่มที่สุนทรว่าเนี่ยครับ
จริงๆมันก็รู้กันอยู่แล้วแต่นี่ว่าแผนมันจะต้องทำกติกาต้องทำยังไง
เออกติกา
ให้มันถูกต้องไปเท่านั้นเองมันสง่างาม
พักวันนี้เท่าไหร่เดือนหน้า
เดือนหน้านะเดือนหน้า
พี่ป๊อตกำหนดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่วันแล้วเนี่ยเหลือห้าวันได้แล้ว
กรรมการก็ชุดนี้นะอุ้นนะ
ชุดนี้ครับ
เนี่ยอะไรทอง
เพราะว่าอันนี้ก็ชุดเดิม พี่ป๊อตกำหนดวันได้เลย พี่อยาก
ดูวันที่ก่อนอาจารย์
ดูวันที่
อาจารย์
ครับครับดูวันที่นะ
เดือนลบแล้ว
เดือนหน้า
เดือนหน้าวันที่เท่าไหร่
จะดูดูแป๊บนึง
วันไหนก็ได้ห้ามสิบเก้าสิงหาเพราะวันไหว้ครู
วันไหว้ครูใช่
ก็ไหนบอกว่าวันไหนก็ได้
ยกเว้นวันที่สิบเก้าสิงหา นะคะ
แล้วเมื่อกี้บอกคนไหนก็ได้เลย
วันที่สิบเก้าไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเอาวันอื่นค่ะ
วันที่ สิบหกก็ไม่ได้หวยออก
เกี่ยวไหมอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ วันวันหวยออกนี่สำคัญมาก
เอาเสาร์อาทิตย์นะสิบสี่ได้ไหมครับ
สิบสี่สิงหา
อาทิตย์
เหรอ
ได้ไหม
ถามผู้หลักผู้ใหญ่สองคน
คือไม่เป็นไรครับถ้าเผื่อสะดวกเนี่ยวันไหนก็เอาส่วนใหญ่
อาทิตย์หรือเสาร์สิบสี่หรือสิบสาม
แล้วแต่แล้วแต่
อันนี้เราจะกำหนดวันที่เราจะมาที่ว่าล่าสุดที่ขอจะสำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็กำหนดกันยี่สิบห้าคนเนี่ยแล้วก็ท่านดรท่านที่ปรึกษาต่างๆที่มาเป็นสักขีพยาน ในการรู้เรื่องว่าเราได้เปลี่ยน
ครบเดือนหรือยัง
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ครับจะได้ผมลาสอนได้เพราะว่า
ส่วนของผมเหมือนอาจารย์อาจารย์พาป้าเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้นะอาจารย์
สิบเก้า
สิบเก้าไม่ได้ผมไม่หกไม่ได้ครับหกสิงหาผมไม่ได้หลายคนเลยนะแต่งเพลงหลายคนในประเทศไทย
เอาเสาร์อาทิตย์เช็คเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปลายเดือนเลยเหรอ
อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้
สิบสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปด
ได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเก้าไม่ได้นะยี่สิบเก้า
เกินเกินเดือน
เกินสามสิบวันเลย
เกินสามสิบ
เก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออเออได้ต้องเลยยี่สิบเก้าคุยวูน
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดสิงหายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบเอ้า
ยี่สิบ
ได้ยี่สิบได้
ยี่สิบวันเสาร์
อาจารย์ผมอ่ะ
มติเลยวันเสาร์
ยี่สิบวันเสาร์ยี่สิบ
ไพไพบูลย์
เพราะเราได้รับยี่สิบพอดีเดือน
ก็ครูไพบูลย์ตั้งให้
โอ้โห
ใช่ไม่ได้
อ่า
ยี่สิบ
เอายี่สิบ
ขันทองให้ครูไพบูลย์ให้
ยี่สิบค่ะยี่สิบยี่สิบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมอยู่กับเราเป็นบุญ
ยี่สิบนะอาจารย์
เหมือนลูกโบลิ่ง
ยี่สิบสิงหา
ไปเจอครูไพบูลย์หน้าห้องอัด
ยี่สิบสิบเก้าได้
ได้ได้ได้
นี่สองวันสิบเก้ากับยี่สิบ